โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Tabs เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรากันอีกแล้วนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเรากลับมากันในโหมด Custom Content ซึ่งตัวละครที่เราจะมาสร้างสรรค์กันในวันนี้นั่นก็คือเจ้าทันจิโร่และอากาสะจากเรื่อง Demon Slayer นั่นเองครับผม โอ้โห สองตัวจี๊ดเลยครับผมนะคือถามว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบทำควบไปเลย2ตัวนะครับผมนะเพราะว่าผมคิดว่าก็2ตัวนี้มันก็คงไม่ได้สร้างยากเท่าไหร่หรอกนะครับก็มั้งนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวใน part นี้ผมจะมาสร้างควบ2ตัวกันเลยดีกว่าครับผมนะดูซิว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมไหนๆแล้วก็มีเรนโกคุแล้วสร้างอากาศะคู่ปรับตลอดกาลสักหน่อยมันจะเป็นอะไรไปวะโอเคส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดู part กันก่อนเนี่ยสามารถกดตัว i มุมขวาบนกลับไปดูได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทันจิโร่กันก่อนเลยดีกว่าผมนะไปเลย โอเคนะครับผมนะและแล้วก็มากันที่โอ้โหหน้านี้อีกแล้วครับผมคือก็หลาย part แล้วนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับนะทันจิโร่เนี่ยเขาจะแบบว่านุ่มๆหน่อยนะครับผมนะไม่ได้เด็กมากเพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นเสียงซามูไร ซามูไรละกันแต่แบบผิดตรงๆหน่อย โกรธแค้นอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ไปกันต่อที่ clothes ก่อนกันเลยดีกว่าครับผมนะไปที่เสื้อผ้ากันก่อนนะเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่เสื้อผ้ากันอีกแล้วครับผมนะโอเคสำหรับผมของเจ้าทันจิโร่เนี่ยมันก็จะเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู โอเคตัวชุดกับหัวมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมเขาจะแบบว่าออกสีแดงๆแล้วก็หยิกๆหน่อยนะครับผมนะซึ่งมันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยเจ้า Roman hair เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นเจ้า Roman hair ก่อนแล้วกันนะครับนะนี่เป็น base ไปนะสำหรับสีก็สีแดงเข้มๆอย่างนี้นะครับผมจริงๆมันกึ่งๆน้ำตาลแหละนะแต่ว่าเกมนี้น้ำตาลมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับคือผมคิดว่าผมชั้นนี้ชั้นเดียวอ่ะมันยังไม่พอไปเพราะว่ามันก็ต้องมีมิติกันหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่ผมอีกชั้นหนึ่งไปกันดีกว่านะครับนะซึ่งผมจะใส่เป็นเจ้า นี่แล้วกันครับผม เป็นแบบว่าโอเคซี่แฮร์อารมณ์แบบนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าผมไปลองดูมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเจ้าอันนี้เนี่ยให้กลายเป็นสีแดง มันจะโคตรเข้าเลยครับผมเป็นไงแบบโอ้โหดูมีมิติขึ้นมาทันทีทันใดเลยเราไปต่อกันที่เสื้อคลุมกันเลยดีกว่านะสำหรับเสื้อคลุมเนี่ยผมคิดว่านะเราจะใช้เป็นเจ้า Pirate Coat กันอีกรอบแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไอชุดนี้แม่งสวยสุดละจริงๆโคตรสวยนะครับนะและเหมาะมากเลยนะโอเคแล้วก็ด้านส่วนด้านในเนี่ยนอกจากด้านนอกเป็น Pirate Coat ส่วนด้านในจะเป็นชุดนินจาน่าจะเป็นอันนี้ โอเคนี่มันเป็นการคุมธีมนะโคตรคุมธีมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนข้างในก่อนเป็นสีดำ แล้วก็ด้านนอกอันนี้เป็นสีขาว โอเค ส่วนสำหรับเสื้อคลุมเนี่ยเสื้อคลุมทันจิโร่เขาจะใส่เป็นสีเขียวใช่ไหมเขียวอย่างนี้อ่ะเอาเป็นสีเบจนะครับเขียวเบจแล้วก็จะใส่เป็นเขียวเข้มกว่าหน่อยไหม แบบนี้ แบบเนี่ยเป็นไงดูมีมิติขึ้นมาโอเคไปกันต่อที่กางเกง สำหรับกางเกงเนี่ย เจ้าทันจิโร่แล้วผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นเอาแบบสั้นๆเลยนะครับแต่เพราะว่าโอ้โหทันจิโร่เขาน่าจะชอบใส่สั้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมว่าอ่ะเป็นสั้นๆแบบนี้ดีกว่าครับนะเพราะว่าผมไปเจอสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Japanese Legs Warp มาครับผมนะซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเพิ่มแบบความมิติให้ตัวละครเยอะมากเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้นะโอเคเสร็จแล้วก็ใส่รองเท้าซึ่งรองเท้าจะชูไปแล้วกันโอเคแล้วก็ ใส่รองเท้าสีดำแล้วกันนะพี่นะ พี่คงไม่เรื่องมากหรอกนะครับผมนะก็โอเค นี่เป็นไงโอ้โหดูเป็นทันจิโร่ขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็เราจะใช้สูตรเปลี่ยนสีหน้าตาเหมือนเดิมครับผมนะเลยเราจะเปลี่ยนเป็นสีเนื้อดีกว่านะ
A few moments later.
เรียบร้อยครับผมนะแค่นี้ทันจิโร่เราก็สำเร็จลุล่วงแล้วครับผมโอเคไปต่อที่อาวุธกันเลยดีกว่าสำหรับอาวุธนี่ก็แน่นอนนะคือมันจะมา King Sword ก็ไม่ใช่นะครับนะมันก็ต้องเป็นคาตานะแน่นอนครับผมนะถือ2มือแล้วก็ เป็นสีดาบนะครับผมสีดาบเอาเป็นใบดาบก็สีดำเหมือนเดิมด้ามจับ ของทันจิโร่เขาจะเป็นสีดำเหมือนกันนะที่กั้นดาบตรงนี้เอาเป็นเทาแล้วกัน แบบมันก็ดำๆแหละนะดำๆเทาๆมองไม่ออกหรอกครับก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดงครับนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดูดิทำให้มันแบบสีมันเตะตาหน่อยไหมคือดูรอบๆดูไม่ออกหรอกแต่ว่าพอดูไอ้ตรงด้ามดาบปั๊บโอ้โหชัดเจนขึ้นมาดาบทันจิโร่แน่นอนนะโอเคผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับดาบนะก็โอเคดาบมันก็เหมือนกันแหละนะมันก็เหมือนกันหมดเลยนะส่วนที่กั้นดาบก็เป็นสีเทาเหมือนกันครับผมนะนี่แหละครับนะดาบคณะของทันจิโร่เราไปต่อกันที่ Special Ability กันอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าครับผมนะสำหรับเจ้า Special Ability เนี่ยผมว่านะเราจะต้องคล้ายๆเรนโกคุไหมคือมันก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นเสาหลักนะแล้วก็ใช้ปานวาลีด้วยแต่ว่าปานวาลีมันไม่มีเนี่ยดิถูกปะเกมนี้มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับน้ำเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามีเอฟเฟกต์หนึ่งที่น่าจะแทนกันได้นั่นก็คือเจ้า Banshee Scream เว้ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะแทนกันได้นะครับนะคือเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นกันว่ามันแทนกันได้ยังไงนะแล้วก็ต่อมาเอาเป็นแบบเลเจสปินแล้วกันเป็นการท่าฟันดาบแบบเท่ๆหล่อๆ cool ๆนะครับผมนะโชกุนดอเหมือนเดิมในการหลบแล้วก็ Teacher Parry และสุดท้ายก็เป็น Master Projectile Block แล้วกันนะครับผม นี่เป็นไงโอ้โหอันนี้มาอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันครับผมนะโอเคเราไปต่อที่ stat เลยดีกว่าครับผมนะสำหรับ stat เนี่ย เอาแบบคล้ายๆเซนิสึเลยนะก็คือ 3,000 น้ำหนักเซนิสึมัน25ใช่ไหมผมว่าเอาสัก15พอแล้วกันนะเพราะว่าแค่ดาบคาตานะมันไม่ได้หนักมาก movement speed เอาเป็น2 attack speed เอาเป็น3แล้วก็ damage เอาเป็น15แล้วกันนะเพราะว่า เซนิสึมัน10ใช่ไหมทันจิโร่15แล้วกันเพราะว่าทันจิโร่น่าจะโหดกับเซนิสึโคตรละโอเคเรียบร้อยหมดแล้วเพียงเท่านี้เราก็ได้ทันจิโร่มาเป็นที่ครอบครองแล้วครับผมโอเคถ่ายรูปกันก่อนขอแบบเท่ๆชีสโอเคโอ้โหดาบบังหน้าด้วยเวลาเท่ดีนะครับผมส่วนราคาอยู่ที่ 140นะลืมตั้งชื่อโอเคตั้งชื่อว่าทันจิโร่ โอเค save เลยเป็นไงครับผมนะทันจิโร่ก็มาไม่เทียบร้อยแล้ว แต่เราจะไม่ได้มาสร้างแค่ตัวเดียวครับผมในสัปดาห์นี้นะ เราจะมาสร้างตัวละครที่2กันต่อเนื่องเลยดีกว่า นั่นก็คือเจ้าอากาสะนั่นเองครับผมนะ โอเคว่าสำหรับเจ้าอากาสะเนี่ยก็จะเป็นอสูรนะมันก็ต้องแบบเสียงแบบอสูรอสูรหน่อยปะอ่ะ Ripper ไหมเออเอาเป็นแบบ Ripper หน่อยแล้วกันนะครับแบบว่าอสูรอสูรหน่อยนะเออก็อากาสะอะไรเนอะต่อมาเป็นโครสอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูก่อน อ่ะโอเคนะสำหรับโค้ดก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งคือมันไม่ได้ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทรงผมเลยดีกว่าทรงผมที่ผมคิดว่าใกล้เคียงที่สุดเนี่ยนะก็น่าจะเป็นอันนี้ไหมเออ vampire hair ผมว่าใกล้เคียงสุดแล้วนะเพราะว่าอากาศะมันก็ผมแบบชี้ๆหน่อยใช่ไหมเออแล้วก็ส่วนสีเนี่ยจะออกแบบสีชมพูไหมพูแบบนี้นะครับผมนะเออก็คิดซะว่าเหมือนแล้วกันนะเออเหมือนไปเถอะนะครับผมนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะไหนๆมันเป็นอสูรแล้วก็มีเขี้ยวหน่อยไหมเออแบบมันมีเขี้ยวหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่เป็นเขี้ยวอสูรแล้วก็เออเป็นอสูรข้างขึ้น ซึ่งดวงตาก็ได้ต้องแปลกประหลาดจากอสูรอื่น เพราะฉะนั้นเราจะใส่เจ้า Ghost Eye ลงไปด้วย เป็นไงโอ้โหมาละเริ่มมาแล้วครับโอเคต่อมานะต่อมาเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมซึ่งอาสาเขาจะใส่เป็นเสื้อกั๊กใช่ไหมจริงๆอ่ะคือถ้าไม่ติดอะไรนะจริงๆผมจะใส่เป็นเสื้อกั๊กในตัวนี้มากเลยคือจะเท่มากเลยครับผมนะแม่มันไม่ได้นะคือยุคนั้นมันกี่ร้อยปีแล้วอ่ะมันไม่มีเสื้อกั๊กแบบนี้หรอกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็น เสื้อแบบนี้ด้วยกันครับผม นี่เป็นไงโอ้โหแนวแบบพังๆหน่อยนะครับนะคือมันก็ไม่ได้แบบตรงเป๊ะหรอกนะแต่ก็เอาเป็นว่ามันใกล้เคียงแล้วกันนะครับเนี่ยก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นสีแดงด้วยนะครับผมโอเคนี่เป็นเสื้อกั๊กสีแดงแบบนี้นะแล้วก็ต่อมากางเกงเว้ยกางเกงนี่ทีเด็ดครับนะคือสำหรับเจ้าภาษาก็จะใส่เป็นกางเกงขายาวนะครับผมนะผมคิดว่าเราน่าจะใส่เจ้าตัวนี้ก็ยาวไป <laughs> อันนี้ก็ยาวไปละอันนี้ก็สั้นไปงั้นเป้าเป็นอันนี้ไหม เอออันนี้ดีกว่าเหมือนนั้นแบบดูแบบ <laughs> แบบเหมือนใส่ซิ่งอยู่นะครับผมนะโอเคแล้วก็ สีขาวครับผมนะโอเคกางเกงส่วนกางเกงเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็เชือกที่ผูกเนี่ยมันจะเป็นสีเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ aqua aqua แบบนี้นะครับผมนะต่อมายังไม่หมดแค่นี้ครับผมนะแล้วก็จะอาคาสะเนี่ยเขาจะมีเข้าสายรัดหรือว่าเข็มขัดด้วยนะสำหรับเข็มขัดเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเข็มขัดของรีเจซี่ไปแล้วกันนะครับผมนะอันนี้มันก็คล้ายๆผ้าโพกแบบว่าผ้าขาวม้านะครับผมนะแต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นของญี่ปุ่นนะแล้วก็ให้สีมันเป็นสี aqua เหมือนกันครับผมนะ โอเคแล้วก็นี่ครับผมนะประมาณนี้สำหรับเจ้าอากาศะนะคือดูอย่างนี้มันดูไม่ค่อยออกใช่ไหมมันต้องเป็นนี่มันต้องเป็นสีน้ำเงินไหมเออคือพอดูแบบใกล้เคียงขึ้นมาหน่อยนะครับนะคืออย่างน้อยมันก็ใกล้เคียงแล้วว่าคิดประมาณนี้ไปกันต่อที่อาวุธกันเลยดีกว่านะสำหรับเจ้าอาวุธเนี่ยอากาศะเขาเป็นอสูรที่อยู่มาหลายร้อยปีนะซึ่งเขาไม่ได้ใช้ดาบคาตานะเหมือนกับพวกหน่วยพิฆาตอสูรนะครับนะอาวุธของเขาก็คือหมัดนะครับผมนะใช้หมัดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หมัดเหมือนกันครับผม นี่ นี่เป็นไงโอเคนี่แหละครับนะหมัดของจริงนะ แต่ว่ามันกลับด้านกันนะครับนะ แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนสีข้างในดีกว่านะครับนะคือด้านนอกอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีด้านนอกให้มันกลายเป็นสีขาวนะครับผมส่วนด้านในเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะเอาประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมันจะบั๊กเลยนะมันอาจจะมองไม่เห็นสีนะครับนะแต่พอเข้าเกมไปก็เดี๋ยวจะเห็นเองนะครับผมนะก็โอเคเอาเป็นต้นประมาณนี้ไปกันต่อที่ ability ครับผมนะสำหรับเจ้า ability เนี่ยเน้นการต่อยตีมากกว่านะครับนะก็จะมีอันดับแรกเลยก็คือ backward dodge ครับผมนะผมจะให้มันถอยเป็นการถอยเหมือนถอยแบบเวลาต่อยมวยดีกว่า แล้วก็จะมี giant foot stomp ดีกว่าครับผมนะเพราะว่า giant foot stomp เนี่ยมันก็แบบว่าเหมือนตอนกระทืบเขาตอนมาไงมนต์อสูรอะไรอย่างนี้นะครับหมัดหมัดแน่นอนครับผมนะต้องเป็น super block punch โอเคแล้วก็ legend kick แล้วกันโอเคเอาเป็น kick หน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเอาเป็น Teacher Parry แล้วกันนะครับผมโอเคแบบดูมีชงมีเชิงหน่อยนะครับเหนือสับเจ้า อาคาสะนะครับผมโอเคเราไปตอนที่ stat เลยดีกว่า stat เนี่ยมันก็ต้องมากกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่ามันเป็นอสูรข้างขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องโหดหน่อยนะครับนะเอาเป็นว่าประมาณ 5,000 แล้วกันเลือด 5,000 นะครับนะเยอะกว่าพวกเรนโกคุหน่อยนะแล้วก็ น้ำหนักเอาน้ำหนักประมาณ 15 นะครับผมนะ movement speed อันต้องเยอะหน่อยประมาณ 5 Attack Speed ก็ต้องเยอะเหมือนกันเอา 7 แล้วกันนะครับผมส่วน damage เอา 15 แล้วกันนะครับผมนะโอเคเพราะว่า 10 มันอาจจะน้อยไปเอาเป็น 15 แล้วกันเพราะว่าแหมไปถึงอสูรข้างขึ้นเลยนะเว้ยคุณรับใช้มา400กว่าปีเนี่ยมันก็จะได้อะไรที่มันโหดๆหน่อยนะครับผมนะแล้วก็โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคถ่ายรูปนี่โอเคแล้วก็ราคา 7,200 เลยเหรอ อ่ะเอาเหอะนะอสูรข้างขึ้นก็ 7,000 นะครับผมนะมันคงหนึ่งหนึ่งกับเสาหลักไม่ได้หรอกนะโอเคแล้วก็ตั้งชื่อก็ผมนะตั้งชื่อว่าอาคาสะ แล้วก็กด save ครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างตัวละครนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไปเลย โอเคนะครับแล้วเราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ครับผมนะชมหน้าของทันจิโร่ของเรานะคือเห็นไหมมาดูในเกมแล้วดูเท่ขึ้นเลยนะครับผมต่อมามาดูฝั่งอากาสะกันบ้างครับผมสำหรับอากาสะก็นี่ครับผมนะโอ้โหก็เท่ไม่แพ้ทันจิโร่เลยครับผมนั้นฉันจะปกป้องเนซุโกะจังเองมาเป็นอสูรกันเถอะทันจิโร่โอเคผิดคนไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวเราไปดูจากทันจิโร่กันก่อนเลยดีกว่าครับผมดูซิว่า ability ของทันจิโร่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นสปาร์ตันแล้วกันนะครับนะ20 ตัว จัดไป โอเคจังหวะนี้มาแล้วนะโอเคกระโดดไปนิดนึงกระโดดไปแล้วโอเคโอ้โหทำไมกางเกงมันถกขึ้นมาอย่างนั้นล่ะพี่ไม่เป็นไรคนละผิดพลาดก็ได้โอเคผมนะจังหวะนี้มาแล้วครับนะทันจิโร่เฮ้ยใช้ปานวาลีครับนะโอ้โหใช้ปานวาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังไงถือดาบโคตรเท่ท่าดาบเท่มากพี่แล้วก็หลบแล้วก็ยังไงยังไงยังไงโอ้โหนี่ก็หลบจังเลยเฮ้ยมีการเบี่ยงดาบโอ้โหใช้ปานวาลีอีกรอบหนึ่งตายแล้วครับ แตกกระจายครับผมนะแตกพ่ายเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคก็ทันจิโร่ก็มันก็เกือบจะเสาหลักอยู่แล้วนะครับผมพลังมันนะแต่เราลองอัพระดับขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะคือทันจิโร่มันก็ต้อง สู้กับอะไรโหดๆหน่อยอย่างเช่นโชกุน 2ตัวดีกว่า ราคามัน 4,000 อ่ะ ก็นะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าทันจิโร่สู้ได้ไหมไปดูกันเลย โอเคว่าตอนนี้เดี๋ยวโอ้โหเกิดขึ้นเร็วมากมันนะแตกไปหนึ่งสวยพี่สวยแล้วครับนะจังหวะนี้ยังไงตัวสุดท้ายโอ้โหใช้ปลาอัศนีไปแล้วโชกุนใช้ปลาอัศนียังไงโดนเข้าไปอือเหือไม่กระทบกระเทือนครับผมไม่กระทบกระเทือนและก็ปิดอาจิอือเหือเน้นเน้นเลยตัวนี้โหดจริงครับผมนะการันตีโดยคุณตังนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของอากาศะกันบ้างดีกว่าครับผมนะเมื่อกี้เราดูทางฝั่งพระเอกไปแล้วเรามาดูกันฝั่งตัวร้ายกันบ้างดีกว่าผมนะสำหรับเจ้าตัวร้ายเนี่ยอากาศะมันก็แพงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ถูกๆโชกุน2ตัวใช่ไหมอันนี้เอาสัก1 2 3 4 5โชกุน5ตัวเลยดีกว่าดูสิอสูรข้างขึ้นอย่างอากาศะจะสามารถเอาชนะโชกุนได้ไหม ไปดูกันเลย โอเคว่าตอนนี้มาแล้วโอ้โหต่อยไปแล้ว1ดอกครับผมโอ้โห2ดอก3ดอกเฮ้ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วนะโอ้โหออกอาวุธที่แบบทำเป็นชุดมีการกระโดดข้ามหัวด้วยนะเมื่อกี้แต่หลบปานอัศนีไม่ได้ครับผมนะแต่หลบปานอัศนีไม่ได้โอเคตัวสุดท้ายแล้วยังไงอากาศะอาตามาแล้วแล้วก็โอ้โหหลบได้แกงเตะเป้าแตกกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหถึงกับต้องร้องขอชีวิตกันเลยนะครับผม โอเคโชกุน5ตัวก็เอาอากาศะไม่ลงจริงๆนะอากาศะเอาลองมาสู้กับอาคิมิสดูบ้างดูที่ว่าไหวไหมไปดูกัน เดี๋ยวนี้มาแล้วเรียกเกิดขึ้นเร็วมากอากาศะชาร์จเข้าไปโอ้โหต่อย2ดอกหลบครับผมนะ2ดอกสลบเลยโอ้โหธนูมาก็ไม่สนใจธนูมาไม่สนใจช่วงชาร์จโอ้เพราะฉะนั้นฉันเป็นอสูรเนี่ยฉันก็สามารถ recover ตัวเองใหม่ได้แต่แกเป็นมนุษย์อ่ะบาดแผลที่เสียไปแล้วจะไม่สามารถกลับคืนมาได้ โหจริงๆเลยอากาศะของเรานะครับผมเดี๋ยวเราลองขนไว้ขนบ้างไหมทันจิโร่ปะทะเซนอิสึอ่ะจริงๆมันก็พอจะรู้ผลอยู่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวลองอีกสักรอบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างทันจิโร่กับเซนอิสึใครจะชนะไปดูกัน ปล่อยมาแล้วก็มันโอ้ต้อง slow โอ้โหมีการหมุนดาบ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยจังหวะนี้ทันจิโร่บอกไม่ยอมจังหวะนี้ไม่ยอมแกบังอาจมายุ่งกับน้องสาวของฉันฉันจะไม่ยอมโอ้โหปานวาลีใส่เข้าไปแล้วโอ้โหไม่เกรงใจเลยไม่เกรงใจเลยเซนอิสึ ไม่นะเนซุโกะ เดี๋ยวทันจิโร่ฟันแตกนะครับผมเมื่อกี้ทันจิโร่ปะทะกับเซนอิสึไปแล้วโกคูปะทะอากาสะกันบ้างไหม ไหวเปล่า เคยมาแล้วก็มาแล้วก็โอ้โหมีการโดดหลบโอ้โหหมัดมวยด้วยกันทั้งคู่พอ นี่ขนาดโกคูก็ยังไม่รอดอากาศะเนี่ยโอเคเมื่อกี้ถือว่ากระจอกได้เวลา ตัดสินแล้วครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าระหว่างทันจิโร่ปะทะกับอสูรข้างขึ้น อากาศะ ดูสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าผม ไปเลย What the fuck โอ้โห นี่นะผมว่าก็ไม่ได้สร้างโหดอะไรเลยนะ มันก็แค่ 7,000 เองนะครับ Super Boxer ยังแพงกว่าด้วยซ้ำทำไมจะดูที่ว่า Super Boxer สู้อากาศะได้เปล่า ไปดูกัน โอ้ยมีการถอยหลังถอยหลังถอยหลังเออหือระเบิดไปแล้วครับผมนะแต่อากาศะมันก็ต้นแบบของอากาศะก็คือซูเปอร์บ็อกเซอร์นะแต่ซูเปอร์บ็อกเซอร์ก็ยังแพ้เว้ยเดี๋ยวเราจะมาลองศึกล้างมือ ระหว่างเลนโกคุปะทะกับอากาศะดูสิใครจะเป็นผู้ชนะมาเป็นอสูรก็เถอะเคียวจูโร่ไม่มีทางยังไงฉันก็จะไม่ยอมเป็นอสูรเด็ดขาด มาจากนี้มาแล้วโอ้โหเลนโกคุไม่ยอมท้าแล้วครับผมนะหน้าที่ของเสาหลักคือต้องปกป้อง ผู้คนโอเคเมื่อกี้ปกป้องภาพไปรอบหนึ่งครับผมนะแล้วมาปกป้องอีกสักรอบจะเป็นอะไรไปดูกันเลย หน้าที่ของเสาหลักคือต้องปกป้องผู้คนโอเคพี่เอาชนะไปเถอะนะโอเคผมคิดว่าแม่เสาหลักตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับมันเป็นถึงอสูรข้างขึ้นเราต้องให้ลูกน้องมาช่วยกันหน่อยดีกว่า เนี่ยเซนอิสึกับทันจิโร่ต้องมาช่วยเล่นโกคุกันแล้วดูซิว่าสามารถเอาชนะอสูรสุดโหดอย่างอากาศะได้หรือไม่ไปดูกันเลยเคยเจอนี้มาแล้วนะโอ้โหชาร์จไซมันที่อย่างนี้เร็วโอ้โหคือแปลว่าเลนโกคุเนี่ยก็ฝีมือสูสีกับอากาศะเลยนะเนี่ยแต่ว่าแบบอาจจะแบบมีข้อผิดพลาดนิดนึงทำให้ ก็นั่นแหละครับผมโอเคนะครับผมนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรทันจิโร่และอากาศะนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็อาจจะสร้างไม่ถูกใจใครหลายคนนะเพราะว่ามันก็อยู่ที่จินตนาการของผู้สร้างล้วนๆเลยนะครับแต่พวกนี้ผมก็นะทำแค่นี้ก็ได้ก็สุดความสามารถผมแล้วแหละครับผมนะโอเคถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวไว้ไม่เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye จ้า